สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหัวใจคนทำมาหากินคาริสากอดๆลุงไอติมไผ่ทองแซะอำนาจจากกรณีแชร์สนั่นเทศกิจยึดอุปกรณ์หากินลุงขายไอติมจนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าจับแต่คนหาเช้ากินค่ำขณะที่ทางไอติมไผ่ทองออกแถลงการณ์แจ้งปมพ่อค้าขายจำเป็นต้องเร่ขายพร้อมขอโทษเทศกิจด้านคนบันเทิงอย่างดาราสาวคาริสา สปริงเก็ตล่าสุดได้ออกมาโพสต์เป็นภาพกำลังนั่งกินไอติมอยู่บนรถเข็นไอติมไผ่ทองพร้อมแคปชั่นว่าชอบกินไอติมไผ่ทองหนูเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะคะตอนเด็กผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าผิดก็สอนก็ตักเตือนกันไปเพราะอยากเห็นเราพัฒนาเฮ้ยก่อนนะคะลุงในคลิปหัวใจของคนที่แค่อยากทำมาหากินให้รอดไปวันต่อวันในช่วงนี้ที่มันไม่ง่ายเลยมันบีบหัวใจสู้ต่อไปนะคะ #อำนาจเจริญเสียงสูงมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ